One, two, three, and.
สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้นะครับพี่ KTP Classic นะครับ จะมาสอนวาดอะไรนะ น้องๆไม่เห็นทักมาเลยว่าจะให้พี่วาดอะไรนะครับ พี่จะวาดแบบง่ายๆเลยนะร่มครับร่มนะครับ จะดูกันว่าเป็นยังไงนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าปุ๊บปั๊บนะ อันนี้เราจะวาดความโค้งของร่มก่อนนะครับ ขึ้นเลยครับ ความโค้งได้แล้วนะครับผม เราก็จะมาตรงนี้นะครับเพื่อกะกึ่งกลางไอไหมครับความโค้งนะครับ มาดูกันนี่ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับได้แล้วนะครับ ต่อเราก็มาใส่ก้านร่มนะครับนี่ครับก้านร่มนะครับ เห็นไหมครับลากเลยครับลากตามพี่ไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตัวจับนะครับ ดูแล้วก็ดูสักกรอนเป็นไงครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบอะไรนะเขาเรียกว่า หลังคาแบบ ไม่ใช่เป็นแกนของร่มนะไม่หลังคาพี่บอกผิด เราก็จะยิงเส้นนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะซก ร่มของพี่จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ ร่มนี่มีชื่ออะไรนะครับ Umbrella ใช่ไหมชื่อภาษาอังกฤษ Umbrella ใช่ไหม พี่ก็จะใส่ในนี้เลย Umbrella นะ พี่ก็จะใส่นี้เลย Umbrella มีอะไรบ้าง U M B R E L L A อ่านน้องๆอ่านตามพี่หน่อยนะครับ Umbrella นะครับพี่อาจจะอ่านผิดหรืออ่านถูกยังไงจะว่ากันนะครับเพราะว่าพี่มือใหม่หัดขับนะครับผมนะ ต่อไปเราถึงขั้นอะไรแล้วนะลงสีใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะลงสีอะไรนะ พี่จะลงง่ายๆนะพยายามไม่ให้เกิน3สีนะครับผมนะ พี่อยากได้ร่มสีแดง มาแล้วสีแดงนะใช่ไหมครับอันนี้สีแดงนะอาการสีอะไรดี น้องบอกก้านสีอะไรนะสีเขียวได้พี่จะให้ก้านสีเขียวเลยเขียวนี่พอใจไหม โอเคครับนะเรามาดูการลงสีกันดีกว่าปุ๊บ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 เริ่มต้นปึ้งมาดูกันนะครับลงสีนะครับ ร่มสีแดง ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็เบาๆก่อนนะ พี่จะให้สีง่ายๆก่อนนะไม่ให้ยากนะอ่ะระบายไปก่อนร่มๆเห็นไหมครับ ปึ๊บเราก็เริ่มระบายไปเรื่อยๆเห็นไหม น้องๆไม่ต้องกลัวนะอะไรที่เกินไปก็เกินไปนะครับระบายของน้องไปเรื่อยๆก่อนนะ ปึ๊บอ่ะ ระบายไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่ดูนะดูพี่ระบายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปก็เป็นสีเขียวเราระบายรวมๆก่อนนะ สีเขียวเห็นไหมครับเขียว นี่จะระบายหมุนก็ได้ขีดก็ได้นะครับตามใจน้องๆเลยนะครับอ่ะสีเขียว ตืดตืดตืดอ่ะได้แล้วนะครับผม ก้านนี้เอาสีอะไรดีเอ่ยก้านเอาสีอะไรดีนะ นึกไม่ออกเป็นสีดำแล้วกันเนาะ พี่บอกว่าจะใช้แค่3สีนะสีดำเห็นไหมครับเราก็ทำให้แบบเห็นไหม ให้มีเงาเห็นไหมครับ เงาตกสะท้อนเห็นไหมนี่เห็นไหม ก็จะสวยเป็นแบบเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะทำไงต่อแล้วคราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดแล้วนะ เราก็จะระบายร่มแล้วดูนะครับดูการระบายร่มนะครับนี่การเก็บรายละเอียดของพี่นะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ว่าจะสวยขึ้นไหมมาดูกันนะครับ นี่ก็จะระบายแล้วเห็นไหมเห็นไหม นี่การเก็บรายละเอียดของพี่นะ เห็นไหมครับ เราก็จะเน้นจุดละ คือเน้นให้สวยนั่นเองนะครับ นี่ครับ ยังไงครับเริ่มดียังเริ่มดียังนี่ น้องๆอย่าหลับเลยครับนะ ฟังนะครับว่าพี่จะระบายขนาดไหนเห็นไหมครับเริ่มดียังครับ ต่อไปเราก็จะระบายจุดนี้แล้วนะ ก็เพิ่มความเข้มหน่อย คือเราทำให้มีรูปทรงที่สวยงามนั่นเองนะ เห็นไหมครับ นี่ ต่อไปก็ระบายจุดนี้เห็นไหมครับ เราขีดไปเลย นะครับ น้องๆที่ใช้ดินสอนะครับหรือว่าพยายามอย่าลบนะ คือผิดก็ผิดเลยนะเห็นไหมครับพี่ใช้สีตลอดนะครับ เดี๋ยววันหลังพี่จะวาด โครงร่างปากกาให้ดูนะแล้วเราก็ลงสีดำทับนะเดี๋ยวมาดูกันนะจะทำหลายๆอย่างนะ เห็นไหมครับอันนี้เราจะวางจุดนะครับ เขาเรียกการ วางแสงเงานะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับ นี่เราก็เริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ การเพิ่มเนี่ยครับ ก็จะมีมิติที่สวยงามขึ้นนะ แค่ร่มคันเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้พี่พยายามวาดให้ง่ายๆสุดแล้วนะ ถ้าเกิดน้องบอกยังวาดยากอีกอ่ะบอกมาเดี๋ยวพี่จะแก้ไขให้นะครับนี่นะระบายนะครับ ระบายแบบแผ่วๆเห็นไหมครับเริ่มสวยยังครับ สวยบอกเลยนะเห็นไหมครับนี่เราก็ระบายไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราระบายไม่ต้องกลัวผิดนะระบายไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราระบายนะครับ ก็จะสวยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สีเขียวเราจะทำแสงเงานะพี่จะใช้สีแดงทำแสงเงาให้ดูเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงเห็นไหมครับ นี่คือการผสมสีนะเห็นไหมครับเราก็จะเริ่มเลยนะครับ เห็นไหม สวยยังครับเห็นไหมครับนี่นะครับการเริ่มนะครับ เห็นไหม ก็เรียกว่าทำให้มีระยะนั่นเองนะครับเห็นไหมเขียวนะครับ พอใจแล้วก็เราก็เน้นอีกเน้นอีกเห็นไหมเห็นไหมครับนี่การเน้นนะครับเห็นไหม การเน้นไปเลย อันนี้พี่จะลงสีง่ายๆนะวันนี้พี่พอเท่านี้นะครับผมเห็นไหมครับเราจะลงสีง่ายๆนะไม่ให้ยากเกินไปน้องๆทุกคนสามารถทำได้นะครับ เสร็จแล้วน้องอย่าลืมนะครับ ลายเซ็นทุกครั้งนะครับ พี่ชื่ออะไรนะ น้องตอบมาแล้ว KTP Classic ครับผมเห็นไหมครับ T นะครับ CLASIC KTP Classic นะครับวันนี้ก็จบอย่างสวยงามนะครับ จะเริ่มง่ายๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วย